สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในวันนี้ก็ <coughs> มาพูดคุยกันนะครับ เรื่องประเด็น นะครับ หนูไม่ยอมออกลูกนะครับ พยายามนะครับ สลับคู่ก็แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวผู้ให้ก็แล้วนะครับ อาจจะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็คือเหมือนพี่ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความให้ดูนะครับเนาะ พี่ท่านนี้นะครับ ก็มาถามในใต้คอมเมนต์ที่ จากช่อง YouTube นะครับ ก็ เลี้ยงหนูมานะครับ 20 กว่าบ่อนะครับ ผสมพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็ ก็คือสลับตัวผู้ให้ก็แล้วนะครับเนาะ เลี้ยงผสมพันธุ์มา 3 เดือนแล้วนะครับ ไม่ได้ลูกเลยนะครับ หรือว่าอาจจะได้ลูกไม่กี่บ่อนั่นเองนะครับ คือประเด็นนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปเนาะเพื่อถ่ายทอดความรู้นะครับเนาะว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมถึง หนูไม่ค่อยได้ลูกเลยนะครับ หรือได้ลูกช้า นะครับเนาะ ก็คือประเด็นนี้นะครับไอ้ที่ไม่ค่อยได้ลูกนะครับ หรือสลับตัวผู้กันแล้วเนี่ย มันเป็นเหตุผลใดที่ผสมพันธุ์แล้วมัน ไม่ยอมติดท้องตั้งท้องออกลูกนะครับเนาะ ก็มาคุยกันนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเปลี่ยนตัวผู้ให้ก็แล้วนะครับ ก็ไม่ออกลูกนะครับ อย่างที่พี่เขาถามมาเนาะก็คือ จริงๆแล้วนะครับ ต้องถามดูตัวอายุหนูก่อนนะครับ ว่าหนูนะครับ อายุนานหรือยังนะครับ2 ปี 3 ปีแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกินปีครึ่งไปแล้วนะครับ ถึง2 ปีเนี่ยหนูเนี่ยมันจะเริ่มที่จะไม่ยอมผสมพันธุ์หรือ ไม่ค่อยได้ลูกแล้วนะครับ ว่ากันง่ายๆเนาะไม่ค่อยได้ลูกแล้ว อันนี้ควรที่จะเปลี่ยน หนูหนุ่มสาวขึ้นมาแทนนะครับสำหรับผมก็ใช้อายุงานแค่หนูพ่อแม่พันธุ์แค่ปีเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ เอาชุดรุ่นหลังขึ้นมาแทนนะครับเนาะเราต้องสลับตรงนี้เราเพิ่งจะได้ลูกบ่อยๆนะครับ แล้วกรณีที่เราได้หนูหนุ่มสาวมาแล้วเนาะ กรณีที่ถ้ามันไม่ออกลูกจริงๆนะครับ เราสลับตัวผู้แล้วนะครับ คือหลายๆท่านนะครับ ต้องควรรู้ไว้ด้วยว่าในการผสมพันธุ์หนูเนี่ยต้องจดวันที่ไว้นะครับ บางทีเราอาจจะลืมบางทีเราลงไปแค่20 วัน 30 40 วันหนูไม่ออกลูกนะครับ บางทีต้องให้เวลาเขาด้วยครับเนาะต้องให้เวลาด้วยนะครับ คือ สิ่งที่หนูผสมพันธุ์ที่จะออกลูกเนี่ยเขาใช้ระยะเวลา ถ้านับจากวันแรก2 วันแรกเขาผสมพันธุ์กันเนี่ย หนูแต่ละตัวนะครับท้องหนักท้องเบาไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็คือ อาจจะ25วันออกลูกนะครับ หลังลงผสมพันธุ์แล้ว25วันออกลูก30วัน45วันนะครับหรือ60วันนะครับอันนี้เราต้องควรดูก่อนนะครับว่า หนู บางทีเราจดวันที่แล้วภายใน45วันเนี่ยไม่ออกลูกเนี่ยเราต้องควรที่จะสลับตัวผู้ไหมนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่า <coughs> ในการผสมพันธุ์เนี่ย เราใช้ตัวผู้ตัวที่ใหญ่กว่าตัวเมียไหมนะครับ เนาะก็คือถ้าตัวเมียตัวนั้นไม่ยอมออกลูกนะครับเราต้องจับไอ้ตัวผู้ที่ผสมพันธุ์ดีมาเปลี่ยนให้นะครับมาเปลี่ยนให้เนาะมาเปลี่ยนให้อีกบ่อที่ตัวเมียเนี่ย ลงผสมพันธุ์แล้วไม่ยอมออกลูกสักทีนะครับเนาะก็ลองเปลี่ยนดูนะครับเนาะแล้วกรณีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่า ผสมพันธุ์หนูนะครับ แล้วมันไม่ยอมออกลูกเนี่ย หนูเนี่ยเกิดจากความอ้วนไหมนะครับให้อาหารเราให้อาหารปริมาณที่เยอะ ไปไหมนะครับเนาะเราต้องควรดูด้วยนะครับอาจจะอ้วนเกินไปนะครับหนูอ้วนเนี่ยมันจะทำให้ ในช่องท้องเขาเนี่ยมีไขมันเยอะนะครับ แล้วไขมันเนี่ยมันจะไปเบียดตัวที่ รกหนูนะครับเพื่อทำให้หนูขยายตัวไม่ได้จึงย่อยไปในที่สุดนะครับกรณีนี้ก็สำคัญนะครับหลายๆท่านอาจจะมองข้ามเนาะหลายๆท่านอาจจะเลี้ยงหนูรู้อยู่แล้วนะครับแต่หลายๆท่านสำหรับมือใหม่เนี่ยที่ยังไม่รู้นะครับเนาะที่มันหนูอ้วนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีต่อการผสมพันธุ์นะครับอาจจะไปทำหนูเนื้อนะครับดีนะครับแต่ว่าในการผสมพันธุ์เนี่ย หนูอ้วนไปมันก็ไม่ค่อยดีนะครับผมเนาะก็ควรที่จะ ลองดูนะครับว่า อัตราการให้อาหารเราเยอะเกินไปไหมนะครับ เราก็ต้องแก้ไขยังไงนะครับในการที่หนูอ้วนเกินไปนะครับอาจจะ ลดปริมาณอาหารที่ลงมานะครับอาจจะให้เป็น พืชที่มากขึ้นนะครับแบบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอาจจะน้อยลงนะครับเนาะเพื่อ แต่การทำหนู ให้มันผอมลงอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะ อาหารที่น้อยหน่อยนะครับเนาะก็คือกรณีนี้อาจจะ แก้ไขปัญหาได้แต่อาจจะไม่ 100% นะครับก็ดูตัวหนูด้วยนะครับดูอายุนะครับอายุมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ หนูนะครับ drop ในการผสมพันธุ์ลงนะครับไม่ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับอย่าไปเสียดายนะครับในการผสมพันธุ์เพื่อมาต่อยอดนะครับนอกกรณีนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางที่ดีนะครับแล้วก็ การผสมพันธุ์ที่สลับตัวผู้นะครับเนาะ ซึ่งว่าคัดตัวผู้ที่ผสมพันธุ์เก่งนะครับเนาะมันอัตรานะครับอาจจะ ได้ดีกว่านะครับเนาะการที่ เรา การผสมพันธุ์ที่เราจะพัฒนาต่อไปได้นะครับเนาะในกรณีนี้นะครับมันก็มีหลากหลายสาเหตุนะครับบางทีหนูออกลูกนะครับบางทีเขากินลูกไปนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับในกรณีนี้นะครับโดยที่เราไม่ทันเห็นนะครับเนาะที่อยู่ตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ก็ มันถ้าถามก็หลากหลายสาเหตุนะครับที่หนูเนี่ยมันไม่ยอมออกลูกเนาะ ก็อย่างที่ผมพูดไปหนึ่งอ้วนเกินไปไหมนะครับหนูพ่อแม่พันธุ์อายุมากเกินไปไหมนะครับส่วนหนูอายุพ่อแม่พันธุ์เนี่ยผมใช้แค่ปีเดียวนะครับเนาะ ลงผสมพันธุ์นะครับก็ให้ครบปีนะครับพอแล้วนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเนาะเอารุ่นใหม่ขึ้นมาแทนนะครับแล้ว หนูที่จริงอ่ะมันอายุประมาณสักปีครึ่งเนี่ยนะครับอายุ 3-4 เดือนแล้วเรามาเลี้ยงอีกปีหนึ่งนะครับเนาะ ในการที่หนูผสมพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับที่ผมได้เลี้ยงมาที่ออกลูกที่ดีที่สุดก็คือช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ถามว่ามันออกตลอดไหมนะครับออกตลอดอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เราบังคับเขานะครับว่าเราไขว้คู่นะครับ วิธีที่สลับตัวผู้ตัวเมียที่ตรงเวลานะครับเนาะล็อกเวลานะครับเนาะก็คือกรณีนี้ที่ผม ได้ออกมาพูดคุยนะครับว่า มันเป็นแนวทางนี้นะครับบางทีหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เจอปัญหาแบบนี้อยากเจอปัญหาแบบอื่นนะครับหนูกัดกันครับก็ควรแยกออกมา บางทีตัวผู้ กัดตัวเมียเนี่ย บางทีอาจตัวเมียอาจจะท้องอยู่ไม่ยอมให้ผสมพันธุ์ก็เป็นไปได้นะครับหรือ ตัวเมียกัดตัวผู้นะครับ ตัวเมียเนี่ยอาจจะ ท้องเหมือนกันนะครับซึ่งเขากัดไล่นะครับไม่ให้มายุ่งกับตัวเมียนะครับเนาะแล้วก็ บางกรณีที่มันเกิดกัดกันเนี่ยอย่าใช้ตัวเมียตัวที่เล็กกว่าตัวผู้นะครับต้องใช้ตัวผู้ใหญ่กว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับเนาะ คือให้ใหญ่กว่าตัวเมียไปเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งก็ยิ่งดีนะครับในการผสมพันธุ์ที่ดีกว่านะครับแล้วก็ดู ลักษณะหนูด้วยนะครับว่าตัวผู้ตัวนี้ผสมพันธุ์ดีเราเก็บไว้นะครับเราจดไว้นะครับลองผสมพันธุ์ที่ตัวเมียที่ไม่ค่อยออกลูกนะครับ เหตุการณ์ที่หนูอ้วนเกินไปเนี่ยผมเคยทดลองนะครับทดลองกับตัวเลยนะครับซึ่งว่า หนูตัวนี้ตัวเมียเนี่ยอ้วนเลยนะครับผมใช้ตัวผู้ตัวที่โอ้โหคิดว่าผสมพันธุ์ดีเลยอะติดไวนะครับ เอามาเปลี่ยน นะครับมาทับลองทับดูว่าจะออกลูกไหมลองดูจะออกลูกไหมนะครับก็ปรากฏว่านะครับไม่ได้ลูกนะครับเนาะเพราะว่า ตัวเมียอ้วนเกินนะครับแต่บางตัวที่ผมเคยทดลองนะครับผมทดลองกับหลายตัวนะครับบางตัวอาจจะทดลองนะครับบางทีออกลูกแค่ตัวเดียวนะครับ2ตัวนะครับเนาะเพราะว่าไขมันมันเยอะนะครับไขมันมันเยอะนะครับเนาะ แต่ว่าอัตราในการออกลูกของหนูเนี่ย ซึ่งว่า เราลงผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะออกลูกภายใน 25 ถึง 30 วันตีว่า1เดือนแล้วกันนะครับก็เลี้ยงหนูไปอีก1เดือนนะครับมันก็จะเว้นวรรคไป2 ถึง 3 เดือนนะครับถ้าเราแยกตัวผู้ออกนะครับเนาะกรณีนี้นะครับก็มาพูดคุยนะครับอาจจะ ได้ละเอียดไม่มากพอเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นปัญหาหลักๆในฟาร์มที่ทุกคนเนี่ย เลี้ยงหนูนะครับหนูไม่ยอมผสมพันธุ์กันนะครับแล้วมันจริงมันผสมพันธุ์นะครับบางทีมันก็ไม่ติดลูกนะครับมันก็อย่างที่ว่าเนี่ยที่หลักๆก็คือหนูอายุมากเกินไปหนูอ้วนเกินไปนะครับเนาะในกรณีนี้ที่ผมจะแนะนำจริงๆนะครับที่มันไม่ยอมออกลูกแล้วตัวผู้เนี่ย ไม่ยอมทำงานนะครับต้องดูไว้ด้วยนะครับเนาะก็ลองสลับตัวผู้ดู นะครับอย่างที่ผมแนะนำนะมันเป็นขั้นตอนที่แก้ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าหนู ถึง ผสมพันธุ์ ไม่ติดจริงๆนะครับวิธีสุดท้ายจริงๆนะครับสุดปัญญาจริงๆนะครับเนาะ ก็คือเราต้องไปชำแหละเป็นหนูเนื้อขายไปนะครับแล้วเอา หนูรุ่นใหม่ๆออกมาแทนนะครับมาผสมแทนทำแทนต้องเปลี่ยนหมุนเวียนไปงี้เรื่อยๆนะครับอย่าไปเลี้ยงหนูนะครับเพื่อปี2ปีแล้วนะครับเราไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย มันจะไม่ค่อยออกลูกแหละบางทีก็ไม่ติดนะครับบางทีก็นานทีจนกว่าจะติดลูกนะครับซึ่งหนูก็จะมีอายุมากขึ้นนะครับเนาะ ก็เป็นกรณีนี้นะครับที่ หนูมันอายุที่มากขึ้นนะก็อย่างวิธีขั้นตอนที่ผมบอกไปถ้าหนูมันไม่ออกลูกแล้วนะครับหมดปัญญาจริงๆต้องทำเป็นหนูเนื้อนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามันก็มีวิธีคือต้องเอามาพักหนูไว้สัก10วันหรือ20วันนะครับแยกกันอยู่ก่อนนะครับแยกตัวผู้พักไว้ให้อยู่ตัวเดียวนะครับเพื่อให้เขาผิดกินกันนะครับแล้วลองผสมพันธุ์ใหม่นะครับก็ถ้าไม่ติดอีกก็ชำแหละหนูเนื้อครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของคนเลี้ยงหนูนะครับเนาะถ้าเลี้ยงไปเราก็ไม่ได้ลูกเพื่อเราได้ลูกเนี่ยเพื่อไปต่อยอด นะครับเพื่อไป ต่อยอดต่อไปนะครับที่เราได้เลี้ยงมานะครับเนาะมันเป็นปัญหาหลักๆในฟาร์มเลยนะครับเนาะที่หนูเนี่ยไม่ยอมออกลูกนะครับเนาะ มันก็เป็นปัญหาหลายๆฟาร์มเหมือนกันนะครับอย่างผมเนี่ยผมต้อง แก้ไขปัญหาตลอดนะครับแก้ไขปัญหาตลอดนะครับเราไม่นิ่งเฉยนะครับหนูไม่ออกลูกเนี่ยเราอย่านิ่งเฉยเนาะบางทีถ้าปล่อยไปมันก็อยู่แบบอย่างนั้นนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับที่มา สอบถามใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ยินดีตอบนะครับทุกคำถามที่ท่านใดที่อยากรู้นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าเกิดปัญหาแบบไหนบ้างนะครับแต่ละฟาร์มเกิดปัญหาไม่เหมือนกันแต่บางฟาร์มอาจจะออกลูกดีนะครับบางฟาร์มอาจจะหนูกัดลูกทิ้งนะครับบางฟาร์มอาจจะ ระบบน้ำอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับเนาะก็วันนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับฝากฟาร์มหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปใหม่ๆนะครับมาแนะนำสำหรับคนเลี้ยงหนูนานะครับเพื่อ ต่อยอดนะครับเลี้ยงครอบครัวนะครับอาจจะจุนเจือ เล็กๆน้อยๆได้นะครับอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมได้อย่างเช่นผมนะครับผมก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะ ก็คลิปนี้นะครับ ดีไม่ดีอย่างไรนะครับถ้าดีก็นำไปใช้นะครับแต่ว่า มันไม่ดีอย่างไรนะครับก็ควรในทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับเนาะไม่ต้องสนใจนะครับเนาะถ้าดีก็นำไปใช้นะครับฝากด้วยนะครับฝากฟาร์มหนูนาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาปัญญาฟาร์ม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ